สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้เราก็ออกเดินทาง Let's go Thailand ประเทศที่อันเป็นที่รักของเรา ก็จะไปดูว่าเราไปช่วงโควิด รอบที่เขากักตัวหนึ่งวัน จะเป็นยังไงมั่ง คนจะเยอะไหม ในเครื่องบินคนจะหลายไหม มาดูกันจ้ะ ตามมาเด้อ
Niin, mä en tiedä, se joudunko mä jättämään teidät sitten. Niin, joudunko mä jättää teidät tähän ykköshalliin, kun T P K matkustajan jättöalue on tää. Kato, kun tuonne ylös ei pääse.
ตาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสนามบินนะจ๊ะ ตรวจกระเป๋า สามรอบ ของฟันของฝาก แกบอกว่า ไปข้างหน้า ออมออมเอาเราอะไร เป็นเตี้ยได้ ลองหาของฝากจ้า ซื้อเราไปฝากพี่เขย เลือกใหญ่เลยจ้ะ วอสกาบออันนี้ขาวๆฝรั่งก็จ่ายกระตังซื้อเราแล้วจ้ะ ดู อันนี้จะเป็นของฝันของฝาก อันนี้ก็จะเป็นหมูแม่อืมของที่ระลึกฟินแลนด์จ้ะ มูมินร้านมูมินช็อปผู้คนเยอะแยะมากเลยจ้ะ เป็นเหตุการณ์อันดีที่ว่า ดีกว่าปีที่แล้วจ้ะที่ว่าเขามาเหมือนป่าช้าเลยจ้ะ นี่เราก็จะไปตรวจพาสปอร์ตก่อน ออกจ้ะ สามหกสิบ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปไม่ได้แล้วจ้ะ ก็จะเข้าไปตรงนี้ก่อนจ้ะ ด้วยที่เรามาก่อนเก่าจ้ะ แกชอบเป็นคนเผื่อเวลาจ้ะ ตอนนี้เขามารอในเกตแล้วจ้ะ ก็ร้านค้าก็ไม่เปิด แค่เผื่อเวลาสามชั่วโมงจ้ะ ก็ไปนั่งแบบสบายๆเนาะ ผู้คนก็ไม่มีจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องจะเต็มไหม ตอนนี้รอตรวจเอกสารจ้ะ ถ้าคนไหนไม่มี ซี โอ อี เขาก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ มีพี่แกอยู่เยอรมัน แกไม่ได้ทำ ซี โอ อี มาจ้ะ ก็เลยได้นอนในสนามบินอีกคืนเลย ใครจะมาดูให้ดีๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ผ่านตรวจเอกสารแล้วจ้ะ คนที่ตรวจเอกสารแล้วก็พอมานั่งในเกตเนาะ จ้ะ คนก็ คนยังไม่ตรวจไม่ผ่านคนก็เยอะจ้ะ ด้านนู้นไกลๆเนาะ สายการบินฟินแอร์นี่ค่ะ สะท้อนแสง อยากให้ทุกคนได้เช็ค ซี โอ อี กันดีๆด้วยจ้า มีปัญหากันเยอะมากจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่าเอกสารเป็นยังไงมั่ง
Make sure to wear a face mask, covering your nose and mouth throughout the flight, and to take good care of hand hygiene. Ensure cleaning measures are in place, but additionally, you can use our disinfection wipes to clean the surfaces around you. Thank you for your cooperation.
คนค่อนข้างเยอะมากเลย ก็ไม่เต็มเครื่องมาก แล้วก็ข้างๆเราว่างค่ะ ตอนนี้พนักงานก็เสิร์ฟอาหารแล้วจ้ะ อาจจะเป็นเนื้อแน่เลยแบบนี้ สลัด อันเล็กๆ อาหารบนเครื่องนะ อ้อขอน้ำส้มกับน้ำโค้ก ส่วนพระเอกเรา ก็น้ำมะเขือเทศไม่มีก็กินน้ำเปล่าไปจ้ะ ปกติเขาจะบินมาตรงเนี้ยผ่านอินเดียมา แต่แต่ปีเนี้ยบิน ไม่บิน เขาบินอ้อมจ้ะ อ้อมมาจีน วิวงามงามจ้ะบนเนี่ยจีน เนี่ย ปกติเขาจะมาทางเนี่ย ทางอินเดียมาเนี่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 ย เข้ากาญจนบุรีเนาะ แต่เนี่ย เอียงก็ว้าว แผนที่โลกเนาะ เนี่ยเขามาเชียงใหม่ นะ เนี่ย ใช่ไหม ชื่ออะไร มองไม่คัก ฮะ เวียนเทียนลาว เขามาทางลาว ทางลาวก็เข้าขอนแก่นนะ มาอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยมาทาง ขอนแก่น บินมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เข้ากรุงเทพ เอ้ย ปีนี้บินมาแปลกๆแต่วิวสวยดีจ้ะ เดี๋ยวอ้อเอาวิวลงให้ดู งามงาม
เวลาท้องถิ่นที่ประเทศไทยขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกากับ สามสิบห้า นาทีโดยประมาณ เพื่อความปลอดภัยเรายังขอให้ท่านนั่งประจำที่พร้อมกับรัดเข็มขัดนิรภัยไว้ จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณไฟแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยได้ดับลง โปรดใช้ความระมัดระวังในขณะที่ท่าน
ไม่จำมาแล้ว บรรยากาศสนามบินจ้ะ พอเดินมาช้าก็นั่งรอแป๊บนึงจ้ะ แล้วก็ รอตรวจเอกสารจ้ะ ไป ซี โอ อี เนาะ อ่า ตอนนี้ก็ตรวจเอกสารจ้ะ รอนานเหมือนกัน ถ้าตรวจอะไรเด้อไงนะ ตาไม่เลยเด้อ ไม่เห็นหน้าพรีเซนเตอร์หรอก ตอนนี้เราก็ผ่านการตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าเรา เตรียมพร้อมมาเลยจ้ะ ไปดูการนั่งหน้ากระเป๋า จะเป็นยังไงแล้วก็มีคน โรงแรมรอเราไหมจ้ะ ตอนนี้เราก็รอกระเป๋าอะ กระเป๋าก็เคลื่อนมาแล้วเนาะ เราก็รอคลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะ เดี๋ยวไปเจอคลิป อ่า รีวิวโรงแรมให้ดูจ้ะ เป็นยังไงเด้อ แล้วก็มีคนมารับยังไง